หุงสหัสมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขรังวุติตโค รัสเสนมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ที่รักการท่องเที่ยวถ่ายภาพกับรายการ
Photo Story
ชี ดชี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 ด
รายการที่จะทำเรื่องกล้องให้กลายเป็นเรื่องกล้วยครับให้ทุกท่านมีความสุข
วิหารจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
นะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีครับอาจารย์ครับชนิดวรวิหารครับซึ่งได้รับพระราชทานยกฐานะนะครับเมื่อวันที่
ครับ
สามสิบ พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหก ครับตั้งอยู่ที่เนินเขานะครับในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับอาจารย์แหมพอพูดถึงเขาขึ้นมาครับ
อยู่ที่ไหนคะ
ครับ
ทำให้ผมนึกถึงคำคมได้ประโยคนึงครับอาจารย์
อะไรอะไร
อะไรคะ
เขาทรายว่าหมัดหนักแล้ว แต่เขาไม่รัก หนักใจจริงเฮ้ย
ก็นี่แหละค่ะพี่เอกเขาบอกว่าที่ใดมีรักเนี่ยที่นั่นมีทุกข์
อื
ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีรักแล้วมีทุกข์ค่ะวันนี้รายการของเราจะพาไปปลดทุกข์ค่ะ
ม อ
อืมื
ม
น้องโบนัสจะพาท่านผู้ชมไปเข้าห้องน้ำปลดทุกข์เหรอครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าจะพามาไหว้พระค่ะอยู่กับวัดอยู่กับพระอยู่กับธรรมะเนี่ยรับรองเราพ้นทุกข์แน่นอน
น่าถูกต้องที่สุด
อืมพ้นทุกข์ได้นะครับแต่ไม่อยากพ้นเธอ
โอ้โห ผมว่าเราไปพ้นให้จากคุณเอกดีกว่านะ
ค่ะ
เพราะว่ามีแต่ความทุกข์นะไปเลย
อยู่ใกล้แล้วมีแต่ทุกข์ค่ะอาจารย์ไปเถอะครับคุณผู้ชม
เอาอาจารย์รอผมด้วยครับ อุ้ย
ค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาถึงด้านในนะของวัดพระธาตุศรีจอมทองแล้วค่ะก็เรียกได้ว่าโอ้โหอาจารย์คะสวยงามไม่แพ้ด้านนอกเลยทีเดียว
ครับ สวยงามมาก
ใช่ครับในส่วนของพระบรมธาตุนะครับ
ครับ
ค่ะ
พระธาตุศรีจอมทองแห่งนี้จะเป็นพระธาตุประจำปีเกิดคนเกิดปี
ชวด
ชวดครับ
อ่า
นะครับสำหรับใครที่มีโอกาสนะครับได้แวะเวียนมาที่เชียงใหม่ก็ต้องลองมาไหว้ดูนะครับเพราะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ว่าที่พระบรมธาตุศรีจอมทองวรวิหารนะครับที่เชียงใหม่เนี่ยอยู่บริเวณอำเภอจอมทองครับอาจารย์
ครับ อื
ค่ะ
อ่าก็จะห่างจากตัวเมืองประมาณสักเกือบเกือบหกสิบกิโล
ม หกสิบกิโล
นะครับก็
สัก
อืม
สามารถที่จะมา
ชั่วโมงก็ถึงละ
ใช่ครับนะครับก็จะเป็นในส่วนของต้องบอกว่าพระบรมธาตุที่นี่จะแตกต่างกับพระบรมธาตุทุกที่เลยครับ
ค่ะ
เออต่างยัง
อ๋อ
เพราะที่นี่มี
ไง
ทำไม
เพียงแห่งเดียวครับที่สามารถที่จะนมัสการกราบไหว้และที่สำคัญครับสรงน้ำได้ด้วย
คือนำออกมาได้
หืม
ปกติเนี่ยพระบรมธาตุทุกที่ส่วนใหญ่จะฝังอยู่ในดิน
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ที่นี่จะแตกต่างกับที่อื่นก็คือจะประดิษฐานอยู่ในกู่ครับซึ่งอยู่ในพระวิหารอีกทีหนึ่ง
อืม
อ๋
อ
ทุกวันื
ม
อ
วิสาขาบูชาวันมาฆบูชาเนี่ยก็จะนำมาให้กับประชาชนได้สักการะและก็สรงน้ำ
ค่ะก็จะอัญเชิญออกมา
อัญเชิญมานะครับเรียก
ค่ะ
อืม
ว่าเป็นความพิเศษมากซึ่งที่สำคัญในส่วนของพระบรมธาตุที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับจะ
ครับ
ค่ะ
เป็นในส่วนของพระทักขิโมลีธาตุก็คือในส่วนของกระดูกศีรษะด้านขวา
อื
อ๋อ
ม
นะครับโอ้โหยังมีข้อมูลอีกเยอะแยะเลยครับอาจารย์
โอ้โห
แน่นมาก
แต่ตอนนี้เราไปชมความสวยงามของภายในวัดกันก่อนดีกว่าครับ
เดินรอบๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ไปกันเล
ตามมาครับ
ย
แหมอาจารย์ครับพอได้มาเดินในวัดเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในวัดพระธาตุศรีจอมทองเนี่ยผมรู้สึกว่าร่มเย็นเป็นสุขมากเลยครับ
ครับ อ่าถูกต้อง
เนี่ยยังกะว่าถ้าปีหน้าอายุครบบวชเนี่ยก็ว่าจะบวชเลยครับ
พี่เอกคะหน้าตาแบบพี่เอกเนี่ย
อืม
หน้าตาเหมือนแบบมีลูกใกล้จะบวชมากกว่านะ
เออ
อันนี้ก็จะบ้าหรือยังไงล่ะนี่ปีที่แล้วพี่เพิ่งจะโดนทหารเอง
โดนทหารเกณฑ์เหรอ
โดนทหารด่าครับอาจารย์พอดีไปแซงคิวแย่งข้าวกล่องผู้ประสบภัยให้แม่กับน้องสาวไปเอาถุงยังชีพอยู่
สมควรน่ะ
อาจารย์คะหนูว่ามาคุยเรื่องเทคนิคถ่ายภาพกันดีกว่าครับ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปรับข้าวกล่องต่อ
อะไร
ใช่ครับอาจารย์
ไม่กลัวโดนด่าเหรอ
เดี๋ยวผมคนนี้จะเข้าคิวอย่างดีแล้วครับ
เหรอโอเค
ครับตอนนี้อาจารย์รีบถ่ายก่อนดีกว่าครับ
เออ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 
อ่ามาถ่ายในวัดพระธาตุศรีจอมทองนี่ควรใช้เทคนิคอะไรดีคะอาจารย์
อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันนะครับว่าพระธาตุเนี่ยจะมีสีทอง
ครับ
ทองอร่ามนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัดกับสีฟ้านะครับฟ้าฟ้านะเพราะฉะนั้น
ฟ้าฟ้า
นี่ไม่ใช่
เราจะเอาทองเนี่ยให้ทองอร่ามยิ่งขึ้นไปอีกเอาฟ้า
ก็จะเป็นทองทอง
แล้วฟ้าก็ฟ้าฟ้า
เอาฟ้าฟ้าเอาฟ้าฟ้าฟ้าเข้าไป
ไปอีก ดีครับอาจารย์เจ้าครับดี
อ่าดีไหม อ่าวิธีการนะเราวันนี้เราใช้กล้อง Compact Pro นี่เลยครับ
ครับ
ค่ะ
Nikon Coolpix P เจ็ดพันหนึ่ง
พี เจ็ดพันหนึ่ง ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นเนี่ยเราจะเซตรูรับแสงก่อน เนื่องจากว่าเราการเป็นการถ่ายภาพสถาปัตยกรรม
อืม
เราต้องการ
ค่ะ
เน้นความชัดลึก
อ๋
อ๋
เพราะนั้นเราจะ
อ
อ
ไปเปลี่ยนเป็นโหมดของ A นะครับ
ครับไปที่โหมด
เอนั่นก็คือ
on ปั๊บไปเปลี่ยนโหมด
A
A
A ครับ
โหมด A คือโหมดควบคุมรูรับแสง
รู
อื
เราต้องการ
รับแสง
ม
รูรับแสงเลขมากๆ
ค่ะเพื่อให้
เพื่อให้ชัดลึกๆ
อ๋อเลขมากๆเพื่อให้ชัดลึก
รูมันจะแคบใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ถูกต้อง
อ่
ๆอ่
พอ A
า
า
ปั๊บเราก็หมุนวงแหวนตรงนี้อ่าหมุนวงแหวนนะวงแหวนอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ ตอนนี้เรา ด้านหน้านะครับ
ค่ะ
อ่านะอยู่ข้างหน้า
ก็จะมีตัว
นะ
F
เนี่ยวง
แล้วก็มีตัวอักษรคือตัวเลข
มันจะมีสี่เหลี่ยมอ่าอยู่ตรง
ใช่ครับ
F สักอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าอยู่ที่ F อะไรไม่รู้เราก็หมุนไปที่ F ที่เลขมากๆอย่าง
มากที่สุด
เลขมาก
กล้องตัวนี้ F แรกมากสุดก็คือ เอฟ แปด
เอฟ แปด
อืม
เอฟ แปดนะครับ
โอ้ก็เรียกว่าสามารถจะทำชัดลึกให้เราได้ละครับ
อ่า นอกนั้นก็คือส่วนเรื่องของ shutter speed ก็ปล่อยให้กล้องมันจัดการให้เรา มันก็วัดแสงแล้วก็ตั้งค่าให้เราเลย
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวเขาจัดการเอง
ครับ
อ่านะครับทีนี้มาเรื่องของสีที่เราบอกว่า
อ่ะถูกต้องที่
ค่ะ
เราให้ฟ้าฟ้าฟ้า
จะจะ ฟ้าฟ้าแล้วก็เหลืองอลามลามลามไปอีกครับครับ
อลามลามเนี่ยเออนะครับวิธีการคือตรงวงแหวนนี้นะครับเราหมุนไปที่รูปคล้ายๆเนี่ยสี่เหลี่ยมแล้วมี
โอเคค่ะ
มีคล้ายๆมีมีมี
เหมือนเหมือนจานสีเหมือน
มีกระจับ
มีเหมือน
อะไรเนี่ย
กระจับกระจับ
จานจานสีอยู่
อ่าเนี่ย
กระจับ
อ่ะใช่ครับมันมี
ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า
อืม
Picture Control
อ๋อ
Picture Control
อ่าเป็นโหมด Picture Control หมุนไปที่โหมด Picture Control ปั๊บเห็นไหมที่จอมันก็จะมี Standard มี
โอ้
Neutral มี
มี
วิวิด
Vivid
Vivid แล้วก็
วิวิด
Monochrome
ครับ
ค่ะ
เราก็เลื่อนไปที่คำว่า
เลือกไปที่
Vivid นะ
วิวิด
Vivid Vivid นี่มัน
ทีนี้ Vivid
อ่า
คืออะไรครับ
Vivid ก็คือสีจัดจ้าน
สีจัดจ้าน
โอ
สีจัดจ้านนะครับทีสีจัดจ้านที่เราบอกว่าไอ้จัดจ้านเราอยากจัดจ้านสุดๆเลยทำไง
อ๋อ้
ทำยังไง ปรับได้
อ๋อ
เราก็จาก Vivid เนี่ยนะครับกดไปทางขวา
อีกเหรอคะ
กดไปทาง
ค่ะ
นี่มี
ขวาอีกทีหนึ่งโอ้จะมีให้
โอ้โ
เรามีให้
เลือกอีก
ห
เลือกในการที่จะปรับ
ครับ
สามารถ
แต่ง
ว่าจะเอาเอาเฉดขนาด
ปรับได้เอง
อ่า
ไหน
ทีนี้เราก็เลื่อนมาที่
อ๋อ
saturation
saturation
saturation คือความจัดจ้านของสี
saturation อ
ความจัดจ้าน
ความอิ่มตัว
่า
ของสีความ
ของสี
ความอิ่ม
อิ่มตัวอ๋
อ่า
เขากินข้าว
อ
ยิ่งเป็นบวกก็จะยิ่งอิ่มมาก
ไปเยอะใช่ไหมคะ
ยิ่งยิ่งเพิ่มบวกไปเท่าไหร่ก็คือ
อ๋อ
สีสันก็จะยิ่งอิ่ม
จะยิ่งจัดจ้านนะเขาบอก
อื
อ่านะครับ
อ๋อ
ม
เพราะนั้นเราก็จะเลื่อนไปทางบวกอ่าเลื่อนไปทางบวกปกติอยู่ศูนย์ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
เราก็เลื่อนไปทางบวกนะ
อ
พอเลื่อนไปทางบวกสุดปั๊บกดโอเค
๋อสุดเลย โอเค
นะ ตอนนี้เราก็
พร้อมแล้ว
ถ่ายได้แล้วเหรอคะ
ใช่แล้ว
อ๋อ
ก็จะได้ภาพที่ชัดลึกแล้วก็สีจัดจ้าน
ง่ายมากอ่ะ
อ่านะครับ
อ๋อ
ทองอารามอาราม
อารามอารามแล้วก็
ฟ้า
ฟ้าฟ้า
ฟ้าฟ้าฟ้า
ฟ้าฟ้า
ฟ้าฟ้าฟ้า
ไปอีก
ฟ้า
อาจารย์ครับพอดีว่าผู้ชมคนหนึ่งบอกเมื่อกี้หาวแป๊บหนึ่งฟังไม่ทัน
ลืม
ช่วยทวนให้อีกสักรอบได้ไหมครับสั้นๆว่า
คุณผู้ชมหรือพี่เอก
พี่เองเหรอ อ่ะอย่างแรกเลยพอเราเปิดออนมาเสร็จเราอยากจะได้ภาพสวยๆแบบนี้ต้องทำไงครับ
เริ่มต้นไปโหมด A
ไปโหมด A
ค่ะ
โหมดควบคุมรูรับแสง
นะครับ ควบคุมรูรับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเปิด
แสงครับ
F ที่มีเลขมากๆเพื่อจะได้รูรับแสงแคบ
มากมากที่สุดของกล้องที่คุณมี แคบ
จะได้ชัดลึก
ลึกนะครับอย่างกล้องตัวนี้ พี เจ็ดพันหนึ่ง เนี่ย
ก็มี A F
ได้ เอฟ
แปด
แปดนะครับเปิด
แปด
F แปด
ที่แปดแล้วก็ทำยังไงต่อครับอาจารย์
เอฟแปดหลังจากนั้นเราไปเปลี่ยนที่ Picture Control นะครับหมุน
อาจ
ค่ะ
วงแหวนนี้
จะเป็น
เป็นจานสี
สัญลักษณ์เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีคล้ายๆจานสีครับ
สี่เหลี่ยมแล้วมีสีเป็นคล้ายๆใบพัดหรือจานสีเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เข้าไปปั๊บ ก็จะไปหาโหมดที่เรียกว่าโหมด vivid
วิวิวิด
Vivid
ครับ
จากนั้นเลื่อนไปทางขวาเพื่อไปหาคำว่า
ทางขวา
saturation
saturation
จาก saturation ปั๊บเลื่อนไปทางบวก
Saturation
ให้สุดเลย
plus
ครับแล้วก็กดโอเค
ค่ะ
แค่นี้นะครับก็สามารถที่
นะครับ
Yeah
จะถ่ายภาพได้สวยๆแล้วก็
แบบจัดจ้าน
Yeah
จัดจ้านได้แล้วเต็มที่แหมอาจารย์ครับอยากได้ภาพแล้วครับ
Yeah
โอเค
Yeah
แต่ไม่อยากได้คนนี้ครับอาจารย์ครับ
Yeah เอ้ยไม่ใช่
โอเคง่ายไปเลย
ไปด้วยสิ นี่เลย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ครับ
small farm นั่นเอง
small farm ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ
หรือว่าฟาร์มเล็กๆแต่บรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยชีวิตของชาวฟาร์มนี
ค่ะ
อื่ มถ้างั้นก็เหมือนกับผมเลยครับอาจารย์เป็นผู้ชายตัวเล็กๆที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก
แล้วก็มี ครับ อ
หนูว่าหน้าอย่างพี่เอกนี่เป็นผู้ชายตัวเล็กๆ
ืม
ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกลัวมากกว่า เห็นแล้วอาจจะตกใจกลัวได้
เอออันนี้พี่ก็เข้าใจน้องโบนัสเพราะว่าสาวๆส่วนใหญ่ก็จะบอกแบบนี้ว่าส่วนใหญ่ก็จะกลัวแบบอดใจที่จะรักพี่ไม่ได้
โอ้
อาจารย์ต้องบอกว่าในส่วนของตัว
ครับ
small farm นะครับก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองของเชียงใหม่เนี่ยประมาณห้าสิบแปดกิโลนะครับ
โอ้โหไม่ไกล
ค่ะ
อยู่บริเวณ
เท่าไหร่
ทางขึ้นดอยอินทนนท์ครับ
ค่ะ แล้วก็บรรยากาศที่นี่นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะอาจารย์
ใช่
ดูรอบๆนะคะ โอบล้อมไปด้วยขุนเขาค่ะ
ดูสิครับดูรอบๆนี่กันดูรอบๆดิ
นะครับแล้วสไตล์เนี่ยเขาก็จะเน้นต้นตาลใช่ไหมต้นตาล
ใช่ เป็นลักษณะเด่นเลยนะคะแล้วก็แบบว่าได้อารมณ์คาวบอยอย่างแท้จริง
เออนะ แล้วก็ cowgirl ด้วย
อ๋อ cowgirl อ่
เอ
แต่
า
อ
อาจจะอาจจะอาจจะอาบาบาบาอะไรอะไรครับขี่เลยจ้าขี่เลยจ้า
เอ อ ทำอะไรอ่ะ
อ้าวอ้าว เป็นคาวบอยเนี่ยมันก็ต้องขี่ม้าสิเดี๋ยวพี่ยอมเป็นม้าให้น้องโบนัสขี่เอง
หน้าตาคุณเนี่ยนะไม่ไม่เหมือนม้าเท่าไหร่นะ
อะไรครับอาจารย์
ผมว่าถ้ามีเขาสองเขาเสียบลงไปเนี่ย
ผมไม่ใช่กวางนะครับอาจารย์
ควาย
ควาย
อาจารย์ขาไปชมรอบๆกันดีกว่าค่ะ
ครับ เออ
ปล่อยให้เขาอยู่กับวัวกับควายอยู่แถวนี้ละค่ะ
เอออันนี้อันนี้วัว
เนาะไปน้องม้าไป
อาจารย์ครับภรรยาผมครับ
ครับ <laughs>
โอ้ตอนนี้นุ่มมากเลยนะคะเรากำลังนั่งอยู่บนพรมแต่เป็นพรมที่มีชีวิตนี่เลยวัวโลไลแองกัสนั่นเอง
Start something new, don't you know where you wanna go? What did I teach you the money didn't know? And what have you learned to fight for it goes?
อาจารย์ค่ะพี่เอค่ะเราไปดูมานั่งกันไหม
ครับ
อ้าวก็ม้านั่งกันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ม้านั่งเออดูทำไมที่มาถึงที่นี่ผมสมอลฟาร์มไปดูม้านั่ง
เออ โอ้โห เก้าอี้เต็มไปหมดมีม้านั่งเต็มไปหมด
เออ
ไม่เหมือนกันโอ้ยอาจารย์ค่ะพี่เอค่ะมานั่งของจริงเป็นแบบนี้
อ่ะมาเรามาถ่ายรูป